ครับสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับ พายพรชัยครับ วันนี้พรชัยควงสาวมาเที่ยวครับ พาควรดวงพาควรโด่งมาเที่ยวด้วยครับ <laughs> ดูครับ เล่นดุนเล่นดิน ฟุ้งเลย เออ โยนใส่ควานบ้างก็ดีนะครับ <laughs> วันนี้ควงสาวมาเที่ยวครับ เอา ตัวเมียชื่อ ชบาแก้วครับ ก็มีช่องอยู่เหมือนกันแต่ควานขี้เกียจทำคลิป ก็มีแค่ ถึงห้าสิบคนไหมควาน
ไม่ถึงครับ
<laughs>
<laughs> ไม่ค่อยได้ลง
นี่ก็จะ นี่ก็สาวก็จะทิ้งกลับบ้านเหมือนกันครับประมาณสิ้นเดือนหน้าครับกลับบ้านแน่นอนครับ พังชบาแก้ว ควานโด่ง กับบุรีรัมย์ครับ พรชัยก็จะโดดเดี่ยวอีกแล้วครับ ถ้าควานโด่งกลับบ้านแล้วก็ไม่มีคนช่วยครับ ไม่คนไม่มีคนช่วยเลี้ยงพรชัยครับ เดี๋ยวฝากควานโด่งเอาไปเลี้ยงอยู่บ้านด้วยครับ
เราไปด้วยนะครับ <laughs> เราเลี้ยงอยู่บ้าน
<laughs> เดี๋ยวไปฝาก
แค่
เดี๋ยวไปฝากควานโด่งกลับบ้านด้วยสักเชือกครับ
ถ่ายคลิปก็ต้น หัวปักหัวขวง <laughs> สาวคนชัยไม่กินหญ้าเลยครับ ไม่พ้นพื้นที่
มา มากับสาวสาวไม่ค่อยกินเลย ยังเล่นกันอยู่ครับ อืม อ้าวไปไหนนั่นมามามาเร็ว พาออกนอกสถานที่ก็
มา
มีแต่เล่นครับ
เอ มา เอ ปล่อยมา เอ
ขี่ลงขี่ลงกินกันได้
มามา
ขี่ลงมานี่ นี่ขี่มานี่แล้วแลนน้ำกลนมาอีกเนอะ เออ
มา
ครับ
มามา
อ้าวจะกลับแล้ว มาครั้งแรกครับ มาวันแรก
มา มา มา
ที่
มามันคำพูดกินดีแท้
ชบาแก้ว
กินได้จริง
มาวันแรกยังเล่นอยู่ครับ ยังไม่สนใจ ควันโดงจะกลับบ้านแล้วจะทำไงนี่ บอกพ่อผู้ช่วยปลูกหญ้าเผื่อด้วยนะควันโดง <laughs> อ้าวจะไปไหน ไปเที่ยวแล้วนี่
มามามา
นี่แหละ
เฮ้
คนชัยกินหญ้าอยู่ครับ
เฮ้ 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 อ่า เฮ้ เฮ้
เอา
กินหญ้าเด้อเลยย่างเล่นเด้อ
<laughs> ไปเลย ไป เนาะ เออ นี่ครับ พี่ชายบัวบานครับ ตัวใหญ่แล้วครับเป็นหนุ่มแล้วลูก สี่ห้าเชือกแล้วครับยังท้องอยู่สี่แล้วคลอดแล้วก็ตัวหนึ่ง น้องกล้วยหอมครับ วันนี้พาออกมาเที่ยวครับ พารูปหล่อของเรามาเที่ยวครับ ควงสาวมาด้วย โอ้ย ไม่หิวหญ้าหรือไงนี่ ฮะ นานไม่ได้ออกมาสักทีครับก็เลย ยังไม่ชินกับสถานที่อยู่ครับ
มามา เฮ้ย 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 เฮ้
มาเด้อมาเด้อ ไปไสนั่น นู่นไปกินอยู่นู่นนะครับ สงสัยยอบชอบหญ้าขนฝั่งนู้น
มามา ยัง
<laughs> ไปแล้ว ครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องพายพรชัยน้องน้ำตาลด้วยนะครับนี่คือพี่ชายของบัวบานครับ สวัสดีครับ